กตัญญู รู้คุณ ถนอมบุญ วาสนา ใช้ ชีวิตอย่างมีสติ ชีวิตเราก็จะมีแต่ความเจริญ ธรรมะสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคล ของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง นะครับ ก็มีโอกาสมาพูดคุยพูดจาทักทายกับพี่น้องเช่นเดิม นะครับ ทุกๆวัน นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ กำลังเลิกงานพอดีนะครับ ก็ขอมานำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ชมกันได้ศึกษากันอย่าง ต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนำมีด ขนาดปากกา นะครับ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดปากกายุคต้นของหลวงพ่อเดิมมากๆเลยนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ขนาดเล็กนะครับ ความยาวก็ประมาณสี่นิ้วนะครับ ที่จะนำมารีวิวให้ พี่น้องได้ชมกัน นะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็ให้ พี่น้องได้ชมกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ เห็นกันชัดๆนะครับ เพราะว่าพี่น้องทุกท่านก็คอมเมนต์มานะครับ บางท่านก็บอกว่าไม่ค่อยชัดเบลอ ผมก็พยายามปรับมุมมุมกล้องนะครับ ให้ ชัดเจนมากที่สุดเลยนะครับ นะครับ ก็ให้พี่น้องทุกท่านได้ชม ความคลาสสิกความสวยงามบริเวณภายนอกก่อนนะครับ เนี่ย นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดขนาดปากกาที่ ไซส์ที่น่ารักนะครับ สวยงามมากๆเลยที่ ผมได้มีโอกาสนำมาให้ ทุกท่านได้ชมนะครับ ได้สัมผัส ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ในวันนี้ นะครับ ไม้ นะครับ ฝักไม้ก็แห้ง ธรรมชาติมากๆนะครับ เดี๋ยวซูมให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ นะครับ ด้วยการเวลานานดูแล้วก็ เป็นไม้ ที่ มีเนื้อแห้งเก่า นะครับ คลาสสิกโบราณมากๆเลย นี่แหละได้นำมาให้พี่น้องได้ชมได้ พิจารณานะครับ ในการศึกษาวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับแล้วก็ รัดด้วยหวายนะครับ เส้น เล็กๆนะครับที่มีความสวยงามมากๆเลย ก็ถือว่าศิลปศิลปะนะครับในการ ทำแหมแหมนะครับก็สวยงามมากๆหวาย นะครับนี่ให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ ด้าม ก็ ดำแห้งนะครับธรรมชาติมากๆเลย นะครับก็ให้พี่น้องทุกท่านได้สัมผัสบริเวณภายนอกของมีดก่อนนะครับ ก็จะได้ เป็นส่วนประกอบในการพิจารณานะครับเพราะว่า มีด ความเก่านะครับธรรมชาติต้องมาเต็ม นะครับไม้เก่า หวายเก่า เหล็กเก่าเหมือนที่พี่น้องทุกท่านได้สัมผัสแหละครับ ชัดเจนมากเลยนะครับนี่ก็เป็นส่วนของภายนอกนะครับเดี๋ยวจะ ขออนุญาตให้พี่น้องได้ชม ใบมีดเลยนะครับเป็นมีด ก็
เอาแล้วแล้วแม่ก็ว่าสิให้โอนให้ แม่ก็ว่าสิให้โอนให้เข้าบัญชีผู้ใด
นะครับนี่แหละเป็นช่างโบราณ มีด ปากกายุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ใบมีดก็เรียวสวยงามนะครับใบเล็กๆเนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับ เป็น
เพราะเพราะว่า เพราะว่าบักโอมัน
เสมา
บัตรประชาชนมัน
ใบโพเต็มใบนะครับ
มันไปถ่ายสิไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่
เนี่ยลวดลาย
มันนั่น
นะครับก็มีการ เล็กแต่ก็ถือว่าลวดลายมีความคลาสสิกมากๆนะครับ เหล็กก็เก่าโบราณ นะครับผมก็จะเน้นซูมให้ พี่น้องทุกท่านได้สัมผัสด้วยสายตาท่านเองให้ชัดๆนะครับ เนี่ยสวยงามมากๆนะครับ การเข้ามีด ก็ แน่นนะครับ ไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนเลย นะครับการรัดมีดก็เป็น โลหะโบราณมากๆนะครับ เนี่ยสวยงาม นะครับก็มีด ผมก็ได้ ทำความสะอาดบางส่วนนะครับเนี่ย ก็ เพื่อรักสภาพนะครับบางทีก็ได้มีโอกาสนำน้ำมันมาเช็ดบ้างมาชโลมบ้างนะครับเพราะว่า มีดด้วยกาลเวลาถ้าเราไม่ดูแลรักษานะครับ การชำรุดหรือว่าสนิมกิน ก็จะทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม นะครับเข้ามาชมแล้วถ้า คิดว่าดีมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมก็ด้วยแก่นแท้ของหัวใจ นะครับผมจะเน้นเลยซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับ ท่านใดที่ เข้ามาชมแล้ว นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่ได้กดไลค์กดแชร์ให้ผม นะครับ ผมก็ด้วย ความตั้งใจ อันแน่วแน่นะครับต้องการเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ เพื่อ สืบทอดนะครับ ถือว่าเป็นมรดกที่ล้ำค่า นะครับให้สืบทอดต่อไปยันลูกยันหลานนะครับ เนี่ย ก็เน้นให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับ ก็ได้มีโอกาสมา ทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เนี่ย ก็ ถือว่าเป็นมีดปากกาที่มีความคลาสสิก เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับที่ดูง่ายมากๆเลย นะครับก็ได้นำมาให้ทุกท่านได้ศึกษาได้ดูได้สัมผัสนะครับ ก็ถือว่า เป็นการแชร์สิ่งดีๆนะครับพี่น้องก็เข้ามาชมได้นะครับ ท่านใดที่ต้องการจะ สนทนาหรือพูดคุยกันโดยตรงก็ โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม นะครับ นะครับผมก็จะเน้นนี่แหละให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ พยายามซูมกล้อง พี่น้องก็จะได้สัมผัส พิจารณานะครับ นี่ชัดเจนมากนะครับ เหล็กก็ถือว่าเหล็กโบราณมากๆเลย นะครับเราดูแล้วก็ประกอบในการพิจารณานะครับเพราะว่ามีดก็ ประกอบไปด้วย ด้ามมีดนะครับ ฝักมีด แม่รัดมีดนะครับแล้วก็กันมีดนี่แหละส่วนประกอบเราก็ต้องพิจารณานะครับว่า มันต้อง balance กันนะครับ ความเก่า นะครับผมก็จะเน้นขออนุญาตวางที่ฝ่ามือเลยนะครับมันจะได้ชัด พี่น้องก็จะได้ชมได้เห็นนะครับ ผมก็จะไม่พูดอะไรมากนะครับจะเน้นให้ พี่น้องได้สัมผัสได้เห็นด้วยสายตาของท่านเองให้ชัดๆเลยนะครับ ก็ถือว่าคลาสสิกมากๆนะครับมีดเล่มนี้ ประวัติความเป็นมาก็ดีนะครับ ท่านใดที่สนใจ ก็โทรมาได้นะครับ ก็สามารถแบ่งปันได้ก็ส่วนมากก็ถือว่า สำหรับผมแล้วก็ ถือว่ากันเองนะครับ มีดแต่ละเล่มท่านใดที่มีโอกาสได้เช่าไปแล้วก็ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณและก็ขอแสดงความยินดีนะครับที่ท่านก็ได้มีโอกาส เช่าวัตถุมงคลที่ ที่เลอค่านะครับก็ต้องเรียนกับพี่น้องเลย บารมีของหลวงพ่อเดิมก็ถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ ท่านสร้างมีดมาโด่งดังมากๆก็ถือว่าเป็น มีดเทพสตาร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับของหลวงพ่อเดิม มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับแล้วก็คนรู้จักเยอะ นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นได้สัมผัสกันนะครับ แต่ละคลิปวิดีโอผมก็ขอรบกวนนะครับประมาณ สิบกว่านาทีนะครับไม่เกินนี้ นะครับก็เหมือนเล่มนี้แหละ นะครับ พี่น้องต้องการให้ คอมเมนต์มานะครับมุมกล้องอย่างไรไม่ชัดอะไรยังไงผมก็ จะแก้ไขให้นะครับ เนี่ย นะครับเหมือนที่ผมปรับปรุงแล้วก็จะเน้นให้ซูมให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับประมาณนี้เลย เอาละพี่น้องทุกท่านครับก็ถือว่า สมควรแก่เวลานะครับตามที่ ผมกำหนดไว้ ก็ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท้ายสุดก็ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับจงปกปักรักษาให้ พี่น้องทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ